สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดครับพามาพบกับผู้ใหญ่ปรีชาขันธวุฒิครับสวัสดีครับ
ครับ ผมผู้ใหญ่ปรีชาขันธวุฒินะครับ ครับ ก็ โครงการเปียกสลับแห้งนะครับ เพราะว่าที่ผมทำ พอดีผมมีเป็ดอยู่หน่อยนึง พอดีได้ความรู้จาก ชาวนาวันหยุดนะครับ ผมก็เลยไปซื้อเป็ดมาเพิ่มนะครับ ก็คือมันจะมีเป็ดเล็กนะครับ ก็วิธีการเลี้ยงก็ง่ายๆนะครับ ใช้ เราซื้อลูกเป็ดมาแล้วก็ เอาใช้ไฟกกแล้วก็เลี้ยงอาหารอยู่ไม่เกินลูกนะครับ ต่อเป็ด100 ตัวหลังจากนั้นประมาณสัก2 สัปดาห์นะครับ ก็เริ่มปล่อยลงเล่นน้ำได้เริ่มให้หาอาหารกินแล้วเราก็ให้อาหาร น้อยน้อยอีกหน่อยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นที่ผม พอโตได้ปุ๊บผมก็เอาออกไล่ทุ่งได้นะครับ ก็ข้อควรระวังนะครับ ก็คือประเภทพวก สุนัขนะครับพวกสุนัขนะครับ ที่คอยจะ โดยสัญชาตญาณมันจะเห็นกันไม่ได้นะครับ ซึ่งมันไม่กินหรอกครับ แต่มันจะกัดขย่ำให้ตายนะครับ ก็เราถ้าพื้นที่ไหนไม่มีสุนัขหรือ นั่นมากวนเราก็จะดีนะครับ ผมก็ปล่อยทุ่งตามสบายๆนะครับ
อายุการใช้งานเป็ดนี่ประมาณกี่ปีครับ
อายุการใช้งานเป็ดนะครับ ก็ ประมาณ 3-4 ปีนะครับ หลังจากเป็ดหนุ่มไข่แล้วก็เป็นเป็ดถ่ายนะครับ ตามภาษานะครับ ก็ถ้าเราเลี้ยงดีดูแลดีนะครับ ก็อยู่ได้ไปเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับ
ตอนนี้มีทั้งหมดอยู่200 ตัวครับ ก็มีเป็ดไข่อยู่ที่ประมาณ100 ตัว แล้วก็เป็ดรุ่นๆอีก100 ตัวครับ
มีช่วงจังหวะหยุดไข่ไหมครับ
ช่วงจังหวะหยุดไข่นะครับ อันนี้ก็มีบ้างนะครับ ช่วงที่มันจะอดอาหารหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าที่ไข่เพื่อผมเลี้ยงเป็ด2 รุ่นนะครับ2 รุ่นไว้สำรองนะครับ เพื่อให้มันไข่ตลอดนะครับ เพื่อให้เกษตรกรแถว เขต บริเวณ ที่ผมอยู่นะครับ จะได้มีไข่ราคาถูกนะครับ ไว้กินนะครับ ไว้บริโภคนะครับ เรื่อยๆตลอดนะครับ
ตอนนี้ฟองเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผม ขายอยู่ที่แผงละ100นะครับ แผงละ100ก็3 บาท
ครับ
กว่านะครับ ต่อฟองนะครับ